รูปเดียวอึ้งทั้งโคเชล่าหลุดโฟกัส ลิซ่าหลังเซลฟี่หนุ่มหล่อจนแฟนคลับรีบตามหาประวัติ เป็นเทศกาลดนตรีระดับโลกที่หลายคนรอคอยสำหรับโคเชล่า เทศกาลดนตรีและศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับโลก ณ อินดิโอ แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ล่าสุดลิซ่าได้ปรากฏตัวที่งานโคเชล่าเพื่อเข้าชมคอนเสิร์ต โดยเธอได้ไปกับเควิน อลิส สองเพื่อนซี้บอกเลยว่าหลังจากที่ปรากฏตัวเข้างาน ลิซ่าเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เควินยังได้โพสต์ภาพถ่ายเซลฟี่ 3 คนที่งานคอนเสิร์ต บอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแถมหลายคนยังหลุดโฟกัสที่หนุ่มเควินอีกด้วย เพราะความหล่อกระแทกตาสุดๆ 1 ชั่วโมงครึ่งของโชว์จาก 4 สาว Blackpink เกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตแห่งยุคจากเกาหลีใต้ ในฐานะศิลปิน headline ของเวทีเทศกาลดนตรีโคเชล่าที่สหรัฐอเมริกาปีนี้ เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา ตามเวลาสหรัฐอเมริกาทำเอาบลิงทั่วโลกเต็มอิ่มกับโชว์จัดเต็มแสงสีเสียง โปรดักชั่นสุดอลังการจากสี่สาว เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่า สมราคากับเกิร์ลกรุ๊ปหมายเลขหนึ่งของโลก และสมกับที่พวกเธอกลับมาขึ้นเวทีงานนี้ในรอบ 4 ปีนับตั้งแต่ปี 2019 และที่ทำเอาแฟนๆชาวไทยเป็นปลื้ม ก็คือการบรรจุโชว์โซโล่ของพวกเธอแต่ละคนไว้ใน setlist ครั้งนี้ด้วย นั่นก็เลยส่งผลให้ชื่อของลาลิซ่าผงาดยิ่งใหญ่บนเวทีโคเชล่า โดยลิซ่าปรากฏตัวตั้งแต่ องค์ในลุคสีเงินสุดสะพรึงเข้ากับเพลงเดี่ยวที่จะโชว์คือเพลง Money และแน่นอนว่ามีช็อตโชว์ pole dance ก่อนเริ่มโชว์จริง เรียกเสียงเชียร์ได้สนั่นหวั่นไหว ขณะที่ performance ในเพลง Money เองก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ไอดอลสาวสวยเลือดไทยคนนี้ปล่อยสเต็ปสุดแซ่บโดนใจเช่นเคย ทำเอาแฟนๆซูดปากไปตามๆกัน ส่งให้คีย์เวิร์ด Money ยอดทวิตทะลุล้านอย่างรวดเร็ว และการที่สี่สาว Blackpink ขึ้นโชว์ในฐานะศิลปิน headline ของเทศกาลดนตรีหนึ่งในเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่แคลิฟอร์เนียปีนี้ พวกเธอไม่เพียงสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินเคป๊อปรายแรกที่ได้ขึ้นโชว์ในฐานะศิลปิน headline ของงานนี้ แต่ยังส่งผลให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ได้ขึ้นโชว์ในฐานะศิลปิน headline ที่โคเชล่าด้วย นอกจากนี้ปีนี้ยังถือเป็นปีแรกของเทศกาลดนตรีโคเชล่าที่ศิลปิน headline ไม่มีคนขาว นับแต่เริ่มจัดงานกันมาเมื่อยุค 90